คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว สายที่สามครับจะเป็นสายของคุณโยครับ คุณโยมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณโยแล้วก็แฟนหลังจากที่แฟนคุณโยเล่นดนตรีจากการทัวร์คอนเสิร์ตเสร็จครับจึงได้พักโรงแรมที่ทางผู้จัดจองไว้ให้เหมือนเรื่องที่โอ๊ตบอกเลยฮะจนมีเรื่องหลอนๆตามมาเหตุการณ์เนี้ยย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่ผ่านมา โรงแรมนักดนตรีมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกับสายของคุณโยกันเลยครับสวัสดีครับคุณโย
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ขออภัยที่ประกาศชื่อผิดตอนแรก
โอเคค่ะไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> นะฮะคุณโยเสียงดังฟังชัดมากเลยโทรมาจากแถวไหนครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้อยู่อยุธยาค่ะอยู่ต่างจังหวัด
ฝนตกไหมครับ
ตกค่ะ
ตกเลยนะต้องบอกว่าบรรยากาศเหมาะแก่การคุยเรื่องผีเลย
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ปกตินี่อยู่ที่นู่นอยู่แล้วหรือว่าไปทำงานตอนนี้
เออมาทำงานกับแฟนค่ะ
ไป
ปกติอยู่ที่กทม
อ๋อไปทำงานนี่คือ อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
อ๋อ ใช่ค่ะมาทัวร์
ทัวร์คอนเสิร์ตเก็บตอนนี้เลยเหรอ
<laughs> อ่ะใช่ค่ะพอดีอ่าตอนนี้เขาก็ก็กำลังเล่นอยู่แต่ว่าโยขับรถออกมาด้านนอกเพื่อที่จะมาคุยกับพี่แจ๊ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้บรรยากาศโคตรเลย
ค่ะ
เจ๋งอ่ะโทรมาเล่าเรื่องเมื่อสามปีที่แล้วตอนที่ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็หลังจากนั้นไปพักโรงแรมตอนนี้ก็เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ไม่น่าจะพักมั้งอยุธยาแค่นี้เอง
ใช่ค่ะอันนี้วันนี้กลับค่ะ
<laughs> โอ้และอยุธยานะอยากจะบอกเลยนะอือหื
ค่ะ
อ
ตอนนี้ก็แอบกลัวนะคะเพราะอยู่คนเดียวด้วย
เก่าเอ้ยจอดรถในที่ปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยค่ะ
โอเคโอเคในในในที่ที่มีคนในที่ที่มีแสงสว่างพอนะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะคุณโยครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้กัน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้วตอนนั้น แฟนคุณโยไปเล่นดนตรีทัวร์คอนเสิร์ต
อ่าใช่ค่ะ
เป็นศิลปิน
อ่าอ่าเป็นกลุ่มวงดนตรีค่ะแล้วก็แฟนโยเป็นสมาชิกที่เล่นดนตรีในวงนั้น
โอเคเป็นวงหนึ่งก็แล้วกันที่จะไม่ระบุชื่อถูกไหม
สามารถระบุได้ค่ะโปรโมทด้วย
ได้สิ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  ระบุได้สิอืมอืมได้สิ
<laughs> ได้ใช่ไหมคะ อ่า เป็นวงชื่อว่าคณะขวัญใจค่ะ
โอ้ยเขาดังนะ
ค่ะ
คณะขวัญใจเหรอเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคอุ้ยขอบคุณมากตอนนี้ขวัญใจเล่นอยู่ที่อยุธยา
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เล่นที่อยุธยา
อ๋อโอเคอ่ะเอาเป็นว่าเป็นการทัวร์คอนเสิร์ตของคณะขวัญใจ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปพักโรงแรมที่แน่นอนเหมือนที่โอ๊ตบอกเมื่อกี้เจ้าภาพจัดไว้ให้
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหน่าสนใจครับเรื่องนี้คุณโยเล่าให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ฟังแล้วก็สวัสดีพี่แจ๊คอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ โยไม่มีประวัติเล่ามาก่อนอาจจะติดติดขัดขัดหน่อยนะคะ
อืม สบายเลย สบายเลย ค่อยๆเล่านะ ผมผมตั้งใจฟังเรื่องนี้เลย
<laughs> ได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือเรื่องจะเกิดช่วงประมาณ อ่า ช่วงปลายปีของประมาณปีหกสามอะค่ะสามปีที่แล้ว
ครับ ครับ
อ่า เป็นงาน festival ที่แฟนโยมีคิวเล่นที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งอยู่บริเวณภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนนะคะ
อืมอืม
อ่าค่ะ คือคิวงาน festival งานเนี้ยค่ะ เขาจะจัดทั้งหมดสอง สองวันด้วยกันซึ่งแฟนโยอะค่ะ
ครับ
มีคิวเล่นจะเป็นวันที่สอง
อืม
แต่ทางทีมงานนะคะ เขาจะมีการเดินทางล่วงหน้าไปก่อนเพื่อไปเตรียมงานให้กับทางศิลปิน
ครับ
ค่ะ ทีนี้เราก็เลย อ่า ตรงกับวันหยุดเราก็เลยบอกกับแฟนว่าเราจะไปด้วย แฟนก็เลยโอเค
ครับ
ค่ะ เราจะเดินทางช่วง เอ่อ ประมาณเช้ามืดของวันที่สองที่มีคิวเล่นค่ะ
อ่า
เดิน เดินทางไปถึงที่จังหวัดนั้นก็โดยประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสอง
อ่า
ค่ะ พอเดินทางไปเรายังไม่ได้ไปเช็คอินโรงแรมนะคะ เราไปนัดเจอทีมงานก่อนเพราะว่าคืนที่สองนี้เราต้องเปลี่ยนที่พักก็คือเปลี่ยนโรงแรมจากโรงแรมแรกที่ทีมงานเข้าพักอะค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ พอทีมงานเช็คเอาท์โรงแรมแรกเรียบร้อยแล้ว เราก็เดินทางไปพร้อมกันไปที่โรงแรมที่สอง
ครับ
โรงแรมที่สองอะค่ะ ลักษณะตึกจะเป็นตึกรูปตัว แอล นะคะ
อืม
ค่ะ คือแนวนอนเขาจะหันเข้าถนนแล้วก็ อ่า ตรงในส่วนของตัว แอล ค่ะ เราขับรถเข้าไปมันก็จะเป็นตึกด้านหลัง
อืม
ซึ่งวงอะค่ะ ได้พักตึกด้านหลังชั้นที่สาม
อืม อืม
ค่ะ พอขับรถเข้าไปค่ะ บริเวณลาน ลานจอดรถของโรงแรม มันก็จะมีลูกค้ากลุ่มอื่น แล้วก็อาจจะมีศิลปินวงอื่นเขาเข้าพักด้วยเพราะว่าเราเห็นเป็นรถตู้หลายคันนอกเหนือจากวงของเราอะค่ะ
อ่า อ่า อ่า
ค่ะ เราก็ตอนนั้นยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรอกค่ะ แล้วก็เราไปรับห้อง รับกุญแจกับเคาน์เตอร์ปกติ
ครับ
พอเรารับกุญแจได้ห้องพักเรียบร้อยแล้วโรงแรมนี้จะไม่มีลิฟต์นะคะ
อืม
จะเป็นบันไดทางขึ้น
อืม
ค่ะ บันไดทางขึ้นค่อนข้าง อ่า ค่อนข้างกว้างค่ะ ไม่ ไม่แคบแต่ว่าเราเดินขึ้นไปพร้อมกับแฟนเราสองคนนะ
ครับ
ตอนนั้นคือเรารู้สึกเหมือนเรากำลังเดินเบียดกับ
อ่า
ใครอยู่ก็ไม่รู้อะค่ะ
อ่า
แบบว่าเหมือนแย่งกันขึ้นบันไดอะพี่ตอนนั้นก็คือหาย
อ่า
เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว
ครับ
ค่ะ พอหายใจไม่ออกเรายังไม่ได้เล่าให้แฟนเราฟังนะคะ แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้นสามเพื่อที่จะเข้าห้องพักของเรา
อืม อืม
ค่ะ พอเข้าไปในห้องพักเปิดประตูเข้าไปอะค่ะ เหมือนมวลอะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันตีเข้าที่หน้าโยแล้วแบบ
อืม
หายใจไม่ออก ก็คือแบบว่า เหมือนอารมณ์แบบเหมือนมีลมผ่านน่ะค่ะ
อุ้ย
ค่ะ ก็แต่ว่าโยก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ เพราะว่าก็เป็นคนที่ไม่ชอบทักอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ พอเปิดประตูเข้าไปเรารู้สึกแบบเหมือนมีอารมณ์ตีเข้า อ่าลมตีเข้าหน้า
อืม อืม
แล้วก็หายใจไม่ออก แต่เราก็ยังไม่ได้บอกแฟน
ครับ
ลักษณะของห้องอะค่ะ เปิดประตูเข้าไป
อืม
ด้านซ้ายมือจะเป็นตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่
ครับ
ซึ่ง อ่า ไม่น่าใช่เป็น built in น่ะค่ะ แต่ว่าเป็นขนาดใหญ่เลยค่อนข้างเก่า
อ้อ
ค่ะ ตู้เสื้อผ้ามันจะเป็นตู้ อ่า บานเลื่อนน่ะค่ะ แล้วก็จะมีกระจกบานใหญ่ ๆ เลยติดที่ประตูของตู้
ครับ
ค่ะ แล้วก็ด้านขวามือ ด้านขวามืออะค่ะจะเป็นห้องน้ำ
ครับ
ค่ะ ห้องน้ำแล้วก็จะเป็นเตียง ซึ่งห้องเนี้ยค่ะจะมีเตียง สอง เตียง
อืม
โยก็เลยตัดสินใจ เอ่อ ตกลงกับแฟนว่าเดี๋ยวโยจะนอนชิดผนังห้องน้ำ
ครับ
แล้วก็ให้แฟนนอนชิดตรงระเบียงห้อง
ครับ
ระหว่างที่เก็บของเราก็แบบว่ารู้สึกไม่ดี แบบอารมณ์อยากร้องไห้ตลอดอะค่ะ
อืม
แต่ ณ ตอนนั้นก็คือแฟนเขาก็รีบที่แบบเตรียมตัวเพื่อที่จะออกไป standby รอขึ้นเวทีอะค่ะ
อืม
แล้วก็ยังไม่ได้เล่ารายละเอียดให้กันฟังก็
อืม
รีบจัดการตัวเองแล้วก็ไปที่งาน
ครับ
พอไปที่งานคิวเล่นจะเล่น เอ่อ ประมาณหัวค่ำหน่อยค่ะ ประมาณ สองทุ่ม
อืม
พอเล่นอะไรเรียบร้อยแล้วเหตุการณ์ที่งานปกติเลยค่ะ ก็คือประมาณ สี่ทุ่มกว่าๆ
ครับ
แฟนเราเหนื่อยจากการขับรถอะค่ะ เพราะว่าเราขับรถมาเอง
อืม
เขาก็เลยบอกกับเราว่า โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปนอนกันนะ ก็คือเราจะแยกก่อน แล้วก็ให้ทีมงานเขาอยู่ที่นี่
ครับ
พอกลับไปถึงที่โรงแรมอะค่ะ เราอาบน้ำ อ่า จัดการตัวเองเรียบร้อย แล้วก็เกือบเที่ยงคืน
อืม
เราก็แยกย้ายกันเข้านอน
ครับ
พอเข้านอนประมาณช่วงตีหนึ่งเกือบตีสองอะค่ะ ก่อนหน้านี้คือโยหลับปกตินะคะ แต่ว่าช่วงตีหนึ่งตีสองอะค่ะ
อืม
พี่ทีมงานที่เขาอยู่งานเขาโทรมาถาม
ครับ
โทรมาที่เบอร์แฟนเรา เราก็ตื่นเพราะเสียงโทรศัพท์ว่าอยู่ที่ไหนกันไม่เห็นที่งานแฟนเราก็บอกว่า
อืม
อ่า กลับมาก่อน เพราะว่าเหนื่อย
อืม
จากนั้นเขาก็วางโทรศัพท์แล้วเขาก็นอนปกติค่ะ แต่ดันเป็นเราที่นอนไม่หลับ
ครับ
พอเรานอนไม่หลับอะค่ะ ด้วยปกติของคนทั่วไปเขาก็จะเอามือถือขึ้นมาเล่นใช่เปล่าคะ
อืมอืม
โยก็เล่น social ไปปกติ แต่ทีเนี้ยสายตาเราอะค่ะ ไปมองตรงกระจกตู้บานใหญ่ที่มันสะท้อนเห็น
เออเออเออ
เห็นหัวเตียงของเรา
ครับ
โอ๊ย แล้วตอนนี้โยยังจำหน้าเขาได้อยู่เลย
เออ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 
<chuckles> อ่า คือเราอะจะเห็นคนนั่งกอด กอดเข่า
เออ
สภาพแบบว่ามอซออะค่ะพี่
อยู่ตรงไหน
สภาพมอซอ หัวเตียงของเราเลย <chuckles>
อุ้ย แสดงว่าตอนจังหวะนั้นคือเขาอยู่บนหัวเราถูกป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ทีเนี้ย
เออ
เราอะ คือโยอะจะเคยเห็นอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ่าอ่า
บ่อย ๆแต่ที่บ้านก็จะบอกว่า ถ้าไม่อยากคิดอะไรก็ให้ทำเป็นไม่เห็น แต่ว่าหัวเตียงที่เราที่เราดูตอนที่เราเข้ามาค่ะเราก็สำรวจห้องปกติมันเตียงมันก็จะเป็นที่ราบสำหรับวางพวกมือถือหรือกระเป๋าสตางค์ปกตินะคะ
เออ เออ ครับ ครับ
ไม่ไม่ได้ใหญ่จนแบบพอที่จะมีคนขึ้นไปนั่งได้อะค่ะ
อืม ลักษณะคือเป็นคนนั่งกอดเข่าผู้หญิงผู้ชาย
อ่า แยกเพศไม่ออกเลยค่ะเพราะว่าเขาผมยาวมีสภาพรุงรังแล้วก็แบบเนื้อตัวมอมแมม
โอ้ย เออ
อ่าในส่วนของ มันไม่เชิงว่าเป็นเสื้อผ้าค่ะที่เขาใส่มันจะเป็นแบบเหมือนผ้าขาดขาดผุๆก่อนๆเลยอะค่ะแต่ว่าสภาพเขาก็คือ
อืม ครับ
ค่อนข้างมอมมอมแมมนะคะเหมือนเอ่อ
ครับ
homeless อะค่ะ
ครับ
ค่ะพอเราเห็นเขาเราก็โอเคทำเป็นไม่เห็นแล้วก็เล่นพยายามแบบ
อืม
เบี่ยงเบนความสนใจแต่ทีนี้เราตัวเราดันปวดฉี่
อืมอืม
เราปวดฉี่แล้วทีนี้ด้วยเรานอนไม่หลับแล้วปวดฉี่ด้วยก็คือจะทำให้นอนไม่หลับมากกว่าเดิม
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่า โอเคเราจะลุกไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าก่อนที่จะลุกอะเราก็ยังเห็นเขาอยู่นะคะ
อืม อืม
พอเราตัดสินใจลุก ลุกไปเข้าห้องน้ำก่อนที่เราจะเข้าห้องน้ำอะค่ะเราก็เอามือไปเลื่อนกระจก
อืม
ที่ตู้เสื้อผ้าค่ะออกไปอีกฝั่งเพื่อให้มันมองทะลุเป็นข้างในตู้ไม่ได้เห็นข้างอ่าหัวเตียง
อืม อืม เออเออ ให้ให้เลื่อนให้มันไม่ให้สะท้อนเรา
ใช่ค่ะ <chuckles>
เออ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 
พอเลื่อนไปแล้วแล้วก็ อ่าเข้าห้องน้ำแล้วก็กลับมานอนตอนที่กลับมาค่ะเราไม่เห็นเขาแล้วนะคะ
เออ ครับ
ค่ะพอเราไม่เห็นเขาเรากลับมานอนเหมือนจะหลับไปแป๊บหนึ่งอะค่ะไม่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ความฝันแล้วก็
อืม
คือไม่รู้ว่ามันเป็นภาพอะไรค่ะคือเราอะเห็น
อืม
คนที่แบบสภาพเหมือนคนที่อยู่บนหัวเตียงของเราอะค่ะ
อืม
ประมาณ ห้าสิบหกสิบคนได้ค่ะเหมือนแย่งกันขึ้นบันไดที่ที่เราบอกว่าเราอึดอัดอะค่ะ
เฮ้ย อ่าอ่า
ใช่ คือแบบว่าแบบ แย่งกันขึ้นแบบเบียดเบียดตัวกันขึ้นมาคืออันนี้คือโยไม่ได้เห็นเองนะคะเหมือนอารมณ์ฝันนะคะ
อ่า อ่า
ค่ะแล้วก็เหมือนแย่งกันขึ้นมาที่ชั้นเราแล้วก็ได้ยินเป็นเสียงคนเดินกระแทกเท้าอะค่ะแต่ว่าเป็นเท้าเปล่านะคะแบบไม่ได้มีเสียงพื้นรองเท้าเลย
อ่า อ่า ครับ
แล้วภาพที่เห็นต่อจากนั้นนะคะก็คือ พวกคนพวกเนี้ยค่ะพยายามที่จะเบียดกันเข้าไปในห้องทีมงานของเราแต่ละแต่ละแต่ละห้อง
อืมอืม
เข้าไปทุกห้องเลย
อืม
ค่ะพอ อ่าภาพที่เราเห็นปุ๊บเหมือนเสียงเท้าที่เราได้ยินนะคะมันดังจนเกินไปแล้วเราก็ตื่นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม อ่าอ่า
พอเราตื่นมาค่ะมันก็ทำให้เรานอนไม่หลับอีกแล้วตอนช่วงนั้นก็ประมาณ
อ่า
เกือบตีสี่ได้
อ่า อ่า
พอเกือบตีสี่เราก็พลิกตัวมานอนหงาย
ครับ
เล่นมือถือสักพักอะค่ะตอนแรกคิดว่าเสียงเท้าที่ได้ยินอะคิดว่าเป็นเสียงทีมงานที่กลับมาจากงานแล้ว
อืม ครับ
แต่เราเลื่อนดูโซเชียลอะค่ะพวกเพื่อนๆแล้วก็ทีมงานเขายังลง story แบบดื่มกันอยู่ที่งานอยู่เลยอะค่ะยังก็คือเสียงที่เราไม่ได้อ่าได้ยินก็คือไม่ใช่ทีมงานของเราแล้ว
อืม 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 ครับ
ค่ะหลังจากนั้นเราก็โอเคนอนอีกรอบหนึ่งก็วางมือถือแล้วก็นอนนอนหงาย
อืม
พอนอนหงายอะค่ะพี่แจ๊ค อ่า ตรงกำแพงห้องน้ำอะค่ะที่โยนอนชิดกับผนัง
ครับ ครับ
มันมีมือเล็บดำๆสองมือค่ะเกาะตรงผนังกำแพงอะค่ะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วก็ค่อยๆชะโงกโผล่หน้ามาให้เราเห็นนะคะ
โอ้ ครับ เหมือนแบบเกาะปุ๊บแล้วค่อยๆแบบเอ่อชะโงกหัวขึ้นมาค่อยส่วนบนค่อยๆผ่านขอบหน้าต่างขึ้นมา
ค่ะก็คือ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอบผนังของห้องน้ำก็คือค่อยๆแบบให้เราเห็นทีละส่วน
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ส่วนแรกก็คือมือแล้วก็ปลายผมแล้วก็เริ่มไม่เห็นผม
อ่า ครับ
แล้วก็เขาเหมือนอารมณ์ไม่ได้เดินนะคะเหมือนค่อยๆเคลื่อน
ครับ
เคลื่อนตัวมาแล้วก็มาหยุดที่โย
อืม
หยุดที่โยแล้วก็จ้องมองโย
อืม
คือตาแดงก่ำนะคะแต่เราไม่รู้ว่าอารมณ์ตอนนั้นเออคืออารมณ์อะไร
อืม อืม
ตาแดงก่ำจ้องเขม็นมาที่เราแต่ความรู้สึกตอนนั้น โยมีความรู้สึกสงสารมากกว่าความกลัวนะคะพี่
อืม
แล้วก็ร้องไห้ออกมาตลอดเวลาเลย
ครับ
พอโยเห็นเขาก็จ้องที่โยสักพักอะค่ะ แต่ว่าโยขยับตัวไม่ได้คือตอนนั้นก็คือรู้ตัวแล้วว่าตัวเองโดนอำแล้วทีนี้ค่ะเขาก็ค่อยๆเคลื่อนตัวของเขาอะค่ะ
อืม
ไปอยู่ที่ปลายเตียงของแฟนโย
อืม
พอเขาไปอยู่ที่ปลายเตียงแฟนโยเขาก็จ้องเหมือนที่จ้องโยนะคะแต่ทีเนี้ย
ครับ
โยยังได้ยินเสียงรอบข้างอยู่ก็คือแฟนโยเขาก็เหมือนอารมณ์นอนกรนนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงเขาอยู่โอเคแล้วก็
ครับ
มั่นใจแล้วว่าเขาไม่น่าจะรู้สึกตัวแล้วหลังจากนั้นนะคะ
ครับ
<laughs> เราอะที่มองตามอะเขาก็เลื่อนกลับมายืนจ้องเราอีก
อืมอืม
พอเขายืนจ้องเราอีกทีนี้เหมือนเขาเห็นสายตาของเขาชัดขึ้นนะคะ
อืม
เหมือนอารมณ์แบบว่าตาแดงๆอะ
ครับ
มันจะร้องไห้ออกมาเป็นน้ำเลือดอะพี่
อ่าอ่า
ค่ะพอยืนจ้องโยสักพักโยทีนี้ทำอะไรไม่ถูกแล้วสวดมนต์อะไรก็ไม่ไปไม่หาย
อ่า อ่าอ่า
ร้องไห้จนแบบว่าไม่มีน้ำตาค่ะแล้วก็เลยนึกถึงแม่กับพ่อ บอกว่าช่วยหนูด้วยหนูไม่ไหวแล้วเพราะตอนนั้นหายใจไม่ออก
ครับครับ
ค่ะทีนี้ก็เหมือน หลุดไปแล้วเขาก็หาย
อืม อืม
หายไปแล้วทีนี้โยก็ขยับตัวได้
ครับ
พอโยขยับตัวได้อะค่ะ โยก็เอาดึงผ้าห่มอะค่ะมานอนคลุมโปง
อืมอืม
พอนอนคลุมโปงอะค่ะสักพัก อ่ารู้สึกว่าบนเตียงของโยอะมันมีมากกว่าหนึ่งคนที่มาเดิน
อืม
รอบๆเดินวนอยู่ค่ะ
เดินบนเตียง
อ่าใช่เลยค่ะคือรู้สึกว่าเตียงอะมันยวบ
มันยวบอืมอืมอืม
ใช่แล้วก็แบบว่าคือมันจะยวบพร้อมๆกัน
อืม อ่า
ที่แบบว่าน่าจะแบบอารมณ์แบบว่าถ้ามีเพื่อนมากระโดดที่เตียงเราอะก็น่าจะมากกว่าสองสามคน
อ่า ครับ
ค่ะแล้วทีเนี้ยค่ะหน้าอกของโยอะโยรู้สึกได้เลยว่ามีคนยืนเหยียบอยู่
อ่า
ค่ะพอมีคนยืนเหยียบ
อ่า
แล้วมันทำให้เราหายใจไม่ออกนะตอนนั้นก็คือแบบว่า คือทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะพี่จิก
ครับ
แบบว่าจิกเล็บตัวเองจิกมือตัวเองมันไม่มันไม่หลุดเลยค่ะทีนี้ร้องไห้
ครับ อืม อืมอืม
ร้องไห้อีกแล้วทำอะไรไม่ถูก
ครับครับ
ก็เลยบอกปู่ย่าแบบนึกถึงปู่ย่าว่าปู่ย่าคือหนูไม่ไหวแล้วถ้าไม่หลุดตอนนี้คือหนูตายแน่
อืมอืมอืม
ๆค่ะพอนึกถึงปู่ย่าสักพักนึกถึงแม่ถึงพ่อนึกถึงทุกอย่างที่นึกได้ค่ะ
อืม
เขาก็หลุดอีกพอหลุดครั้งนี้ปุ๊บโยไม่อยู่บนห้องแล้วโยก็วิ่งลงมาข้างล่างจากชั้นสาม
ครับ อืมอืม ครับ
วิ่งมาตรงล็อบบี้อะค่ะตรง front เพราะว่าที่ front นะคะมันจะมีพี่ที่เขาเป็นพนักงานหรือไม่ก็ยามมานั่งอยู่
ครับ
เราก็เลยเลือกที่จะมานั่งกับเขาแต่เราไม่ได้พูดอะไรกันนะคะ
ครับ
ก็คือแค่มานั่งรอฟ้าสว่าง
อืม
พอ ประมาณช่วงหกโมงเช้าฟ้าเริ่มสางอะค่ะ
ครับ
ชั้นหนึ่งของโรงแรม จะเริ่มมีพวกพี่ที่เขาใส่เสื้อขาว
อืม
ที่เป็นมูลนิธิอะค่ะ
อืม
เขาค่อยๆเดินออกมาจากจากชั้นหนึ่งตึกเดียวกับที่โยพัก
มูลนิธิเดินออกมาจากในห้องพัก
แล้วโย ใช่ ใช่ค่ะคือ
อืม
อ่ามูลนิธิในที่นี้คือโยอะรู้อยู่แล้วว่าเสื้อที่เขาใส่อะเป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูอะค่ะพี่
อ่า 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 อ่าอ่าอ่า
ก็เดินเข้ามาทีนี้อ่าเดินมาตรงที่เขาดื่มกาแฟกันตอนเช้าอะค่ะ
อ่า อ่าอ่า
ก็มามาเยอะทีเนี้ยสิ่งที่โยคิดอะโยอยากรู้ว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าโยก็เลยเดินไปถามเขา
อ่า อ่า
ว่าอ่าพี่คะไปไหนกันคะเขาก็บอกว่าเขาจะไปขุดศพไร้ญาติต่อ
อ่า อ๋อแสดงว่าเขาน่าจะไปเหมือนกับกำลังไปล้างป่าช้า
ค่ะ อ่าใช่ค่ะประมาณนั้น
แต่เขามาพักที่นี้อ๋อตกใจผมใจตอนแรกคิดว่าเขาเข้ามาเก็บศพในโรงแรมอ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะเหมือนอารมณ์แบบว่า
อ่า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  อ่าอ่า
อ่าเขามีเก็บอ่าขุดศพไร้ญาติกัน
อ่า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 
แล้วทีเนี้ยเหมือน คือโยอะด้วยสภาพที่เราไม่ได้นอนแล้วก็ร้องไห้อะค่ะเหมือนโดนสูบอะ
อ่า อ่า ครับ
เขาเขาไม่ได้ถามโยนะคะแต่แบบเหมือนเขารู้อะแล้วเขาก็พูดต่อว่า
อืม
เนี่ย พี่เพิ่งไปขุดมายังอยู่ข้างหลังรถอยู่เลยหนู
ครับ อ๋อ
คือคำว่าอยู่ข้างหลังรถอะคือโยก็ไม่รู้ว่าเป็นกระดูกหรือว่าเป็นวิญญาณที่ตามเข้ามาแต่เขาก็พูดแบบเชิงยิ้มแบบ
อ่าอ่า อ่า
เนี่ยก็คือยังอยู่หลังรถอยู่เลยนะแต่ว่าพี่กำลังจะไปขุดต่อประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
พอเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราคิดจริง
ครับ
เราก็เลยนั่งนั่งอยู่ตรงล็อบบี้อะสักพักจนพี่เขาออกไปหมดอะค่ะคือรถตู้ที่เราเห็น
อ่าอ่า ครับ
มันก็ไม่ใช่แค่รถตู้ของศิลปินมันก็จะมีรถของพี่มูลนิธิเขาด้วย
ครับครับ
พอ เขาออกไปสักพักอะค่ะเราอยู่ประมาณเกือบเกือบเจ็ดโมงเราก็
อืม
วิ่งขึ้นไปบนห้องไปบอกแฟนแล้วว่า ออกจากที่นี่เถอะ
อ่าอ่าอ่า
แบบไม่ไหวแล้วคือหายใจไม่ออก
ใจเย็นอืมอืมอืม
แต่ตอนจังหวะที่เราปลุกเขาอะค่ะแล้วเรากำลังเล่าให้แฟนเราฟัง
อืม
เราเห็นเขาอยู่ตรงมุมห้องที่อยู่หลังผ้าม่านของเตียงแฟนเราด้วยนะคะพี่
หมายถึงว่าเขายังยืนอยู่
อ่าใช่ค่ะแล้ว
อ่า
พอเรากำลังเล่าให้แฟนเราฟังแล้วเราหยุดแล้วเหมือนเหมือนเรามีความกลัวแฟนเราก็เลยถามเขาว่า
อ่า อ่า อ่า
เห็นใช่ไหม
ครับ
โยก็บอกว่าเห็นแล้วแฟนเราค่ะคือเขาไม่ใช่ว่าไม่เชื่อนะคะแต่เขาไม่เห็นเขาก็เลยเดินไปชี้ค่ะ
อ่าอ่า
เขาอะเดินไปชี้ว่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนี้ใช่ไหมอืมอืม
อ่าแล้วเราอะค่ะเราเราไม่กล้ามองไปทางนั้นนะคะเราก็บอกว่าถอยมาออกมา
อืม อ่า
เขาก็บอกว่าตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมเหมือน อารมณ์ไม่ใช่หยอกหรอกค่ะแต่คือแบบเขาอยากชี้จุดแล้วเขาก็เดินไปปัดผ้าม่าน
อืม อืม
พอเขาปัดผ้าม่านก็คือพี่เอ่อที่เราเห็นนะคะหายไป
อืม
แล้วทีนี้เราก็โอเคไม่อยู่แล้วถ้าไม่ออกไปก็เรื่องของเธอแล้ว <laughs> เราจะอาบน้ำ
ครับ อืมอืม
เราอาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็คือลงไปอยู่เราข้างล่างเลยแล้วก็รอทีมงาน
อืม
พอทีมงานเห็นสภาพเราค่ะก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เจอเหรอ <laughs> แล้วก็ให้เราเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
อืมอืมอืม ครับครับ
พอหลังอ่าก่อนที่เราจะออกมาจากโรงแรมนั้นนะคะ
อืม
อ่าเราก็เดินออกมาข้างนอกเพื่อที่จะมองมองผ่านประอ่าหน้าต่างของห้องที่เราพักอะค่ะ
อืม
ว่ายังเห็นไหมแต่ลักษณะที่โยเห็นอะก็คือเหมือนยังอยู่นะคะยังเห็นเป็นแบบ
อืมอืม
ลางๆที่เป็นเหมือนคนที่เราเห็นเมื่อคืนอะค่ะ
อืม
ค่ะก็เรื่องมีเท่านี้ค่ะที่เจอ
อืม สรุปแล้วคือ ตกลงมันเกี่ยวกับโรงแรมหรือว่าเขาตามพี่มูลนิธิมาในความคิดของเรา
ในความคิดของโยโยว่าไม่เกี่ยวข้องกับสถานที่นะคะเป็นบัง
อืม ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะว่าเนี่ยคิดว่าบังเอิญที่
อืม
เอ่อวันนั้นมี
อืม
อ่าพี่เขาไปพักร่วมด้วยแล้วก็เหมือนพี่เขาไปทำอะไรมาอาจจะตามมาก็ได้เราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ถ้าความคิดของโยก็คือไม่น่าเกี่ยวกับกับสถานที่อะค่ะ
อืม อืม แต่แค่แปลกใจว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องของสิ่งลี้ลับก่อนนะครับแน่นอนว่ามีผีมันก็ต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกไหมถ้ามีผีแล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆคือผีวิญญาณสามารถผ่านเข้ามาในสถานที่ที่เป็นโรงแรมลักษณะแบบนี้ที่น่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วได้ยังไงก็ไม่รู้ไง
ค่ะ ค่ะ
เออหรือ พี่เขาที่เป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิที่เขาไปล้างป่าช้าเนี่ย เขาอาจจะอนุญาต ให้เข้ามาตามเขาเข้ามาแล้วพอตามเขาเข้ามาเสร็จปุ๊บทำไมเขาถึงมาห้องอื่น
อืม
มันคิดไปได้หลายมุมมากนะคุณโยนะถูกไหม
ค่ะ แต่เราก็ถามพี่ที่เขาพักห้องอื่นๆที่เราเหมือนเหมือนที่บอกค่ะว่าเหมือนเห็นเขาเดินเข้าไปในห้อง
เออ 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 เออ
เขาเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรนะแต่อาจจะเป็นเพราะเขาเมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะแต่ว่า
ครับ อืมอืมอืม
เราก็ถามทุกคนเลยเช็คทุกคนว่ามีอะไรแปลกๆไหมเพราะว่าเราเจอแบบนี้มาเขาก็บอกว่าโอเคดีนะที่เมา
อืม อืม อืมอืมเอ่อจากภาพในฝันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโยลดลดเสียงหัวเราะลงนะ <laughs> นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งเออจากภาพในฝันที่เราเห็นว่าเฮ้ย
<laughs> ค่ะ
ประมาณสักห้าสิบหกสิบคนมันเยอะมากนะ
ค่ะ เยอะค่ะพี่แจ๊คเพราะว่าที่เราเห็นอ่ะมันไม่ได้เดินเว้นช่วงกันนะคะคือเบียดกันขึ้นคือเต็มบันไดอะค่ะ
เฮ้ย อ๋อ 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 คือแล้วเบียดกันเพื่อที่จะเข้าไปในห้องของของสมาชิกที่ที่มาด้วยกันถูกป่ะ
ค่ะ
คือเขาเข้าไปทำไมไงต้องการอะไรไงจากความฝันก็ไม่รู้หรือเขาต้องการบุญ
ค่ะ
โหถ้ามาอย่างนั้นมันก็จะทำบุญยังไงอะเยอะไปป่ะ
แต่หลังจากเหตุการณ์ที่เจอเราก็ปรึกษาที่บ้านนะคะว่าเราควรทำอะไรดีเขาก็บอกว่า
เออ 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 เออ
เออมันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขามาให้เห็นเพราะอะไรเพราะว่า เราเราไม่รู้เหตุผลเลยว่าที่เขามาโอเคเราก็
เออ เออ
ถือว่าไปทำบุญทำบุญในที่นี้ก็คือเรา
เออ
เราก็ เหมือนอารมณ์แบบว่า
เออ
ก็คือทำบุญให้เขาแต่ไม่รู้ว่าเจตนาที่เขามาหานี่เพราะอะไรก็คือทำบุญไปก่อนนะคะพี่แจ๊ค
อืม อืมดีดีดีผมว่าอย่างน้อยคุณโยครับมันได้ความสบายใจ
ค่ะ
เออคือ การทำบุญมันคือทาง ทางออกของความสบายใจที่มันดีที่สุดแล้วอ่ะ ก็ไม่รู้จะไปทำยังไงไงเพราะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเจอแค่ตรงนั้นแล้วจบเขาไม่ได้ตามมาต่อถูกไหมเขาไม่ได้แบบเฮ้ยมาสานต่อความน่ากลัวว่าเฮ้ยเขาตามเรามานะถ้าอันนั้นอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่ง
อ่าใช่ค่ะเพราะว่าเหมือน
อืม
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะโยก็ระแวงตลอดเลยนะคะก็คือพยายามสังเกตตัวเองว่ายังยังเห็นอยู่หรือเปล่า
อืม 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 อืม
แต่ก็ถ้าหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็คือเขาไม่ได้ตามแล้วก็ไม่ไม่ได้มาให้เห็นนะคะ
เออ ถูกเออ แน่นอนว่าโรงแรมที่ไปพัก ที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่ทีแรกถูกไหมครับเมื่อกี้ที่ศิลปินหลายๆคนเมื่อกี้ที่โอ๊ตปราโมทย์เองก็บอกว่าเลือกไม่ได้แล้วส่วนมากก็จะเป็นโรงแรมที่
ค่ะ
ทำไมมันต้องเก่าเก่าก็ไม่รู้เอาจริงๆถูกป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ด้วยความที่เขาอาจจะดีลไว้กับทางเจ้าภาพหรือมันอาจจะเป็นเรื่องของงบประมาณ
ค่ะ
หรือมันอาจจะเป็นอะไรหลายๆอย่างองค์ประกอบมันเยอะอะนะส่วนมากเนี่ยก็จะไปเจอโรงแรมลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมันเลือกไม่ได้แล้วยังไงต่อมันก็ต้องพักพอพักแล้วมันยังไงต่อบางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอ
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนมากที่เป็นศิลปินนักดนตรีจะเจอไง
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็ในบางบริษัทเนี่ย ศิลปินเขาจะมี list บอกกันเลยนะ ว่าเฮ้ยถ้าไปจังหวัดนี้นะเว้นโรงแรมนี้นะละโรงแรมนี้ไว้นะอย่าเชียวนะกับโรงแรมนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีการบอกต่อๆกันเลยเหมือนเขาทำ list ไว้เลยว่าจังหวัดนี้โรงแรมต้องห้ามที่จะไปพัก หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ทางวงมีอย่างนี้ป่ะ
ค่ะ ทางวงไม่อะค่ะคือปกติเขาก็คือแบบอ่าแล้วแต่เจ้าภาพจัดเลยเขาไม่ได้มีแบบว่า
อืม อืม อืม
fix ว่าต้องเป็นรูปแบบไหนหรือว่าโรงแรมอะไรอะค่ะ
อ่าเพราะเราสบายสบายอยู่แล้ว
อ่าใช่ค่ะ
เออนะครับแล้วก็อีกอย่างคือคณะขวัญใจเนี่ยเขาจะไปเล่นงานตาม festival งานหน้าหนาวฤดูหนาวบรรยากาศชิลๆแน่นอนว่าบางที่บางจังหวัดหรือว่าบางอำเภออะ
ค่ะ
โรงแรมดีๆที่มันเป็นโรงแรมระดับแบบสบายๆบางทีมันอาจจะหายาก ถูกไหมมันก็ต้องไปพักในโรงแรมที่เจ้าภาพที่พอจะจัดหาได้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แสดงว่ามันต้องมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเหล่าบรรดาสมาชิกในวง ต้องมีบ้างแหละแต่ส่วนมากนะผมว่าผมเดานะ เมาหลับ
โดยส่วนใหญ่
เออ เออมันแบบ สบายใจไงไม่ต้องไปรับรู้อะไร
ค่ะ
เออนะฮะนี่ผมผมพูดได้เลยนะนี่คณะขวัญใจนะอีกอันหนึ่งที่เขาเป็นชาวแก๊ง The Ghoster ของแท้นี่คณะนี้ก็ทั้งคณะเหมือนกันอภิลม
ค่ะ
แต่ละคนนะ <laughs> นะฮะแล้วนี่คือเล่นเล่นเล่นคอนเสิร์ตที่อยุธยาแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับ
ใช่ค่ะ
แล้วพรุ่งนี้มีมีคิวอะไรที่ไหนไหมครับเนี่ย
พรุ่งนี้ถ้าคณะขวัญใจไม่มีคิวค่ะมีอีกทีวันที่สิบเอ็ดนครปฐมนะคะ
อืม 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 อ่านครปฐมนะ
ค่ะ
อ้าวใครที่เป็นแฟนคณะขวัญใจอยากจะบอกว่าแฟนคณะขวัญใจเยอะมากคุณโย
ค่ะ
คณะขวัญใจนี่ฟัง The Ghost Radio ทั้งวงไหม
ฟังค่ะตอนที่พี่เขาโทรมา
อืม
confirm
อืม
confirm เรื่องคิวเราค่ะ
อืม
เราก็กำลังฟังอยู่แล้วพี่เขาก็ทักเลยว่าอ๋อนี่กำลังฟัง The Ghost อยู่
อ่า เออเออเออนะฮะก็อยากจะบอกว่าฟังไว้เป็นเป็นเพื่อนกันเวลาเดินทาง
ค่ะ
เออนะครับอ่ะก็ขอบคุณมากคุณโยครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันเดี๋ยวบอกคิวคณะขวัญใจซะหน่อยไหมว่ามีงานที่ไหนอะไรยังไงบ้างนอกจากวันที่สิบเอ็ดนี้แล้วเนี่ยเผื่อมีชาวแก๊ง The Ghoster เขาอยู่ใกล้ที่ไหนเนี่ยไปติดตามผลงานของคณะขวัญใจกันได้
ค่ะก็ถ้าเป็นคิวคณะขวัญใจในกรุงเทพปริมณฑลนะคะก็มีวันที่สิบเอ็ดนครปฐม
อืม อืม อืม
สิบสองกรุงเทพนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะเป็นงานพื้นที่ต่างจังหวัดหมดเลยเพราะว่าโดยส่วนมากแล้วลูกค้าเขาจะจ้างออกต่างจังหวัด
อืม อืม อืม
ค่ะแล้วก็ถ้าแฟนๆคณะขวัญใจฟังอยู่ฝาก
อืม
เอ็ม วี ใหม่ของวงด้วยนะคะวันที่สิบตุลาคมนี้นะคะ
อืมอืมอืม ชื่อเพลงว่า
แม่เสือสาวค่ะ
แม่เสือสาวนะ
ค่ะ
สิบตุลาคมนี้
ใช่ค่ะ
ติดตามได้ที่ไหน
เอ่อ YouTube ของคณะขวัญใจนะคะแล้วก็เพจของคณะขวัญใจได้เลยค่ะ
อ่าเข้าไปติดตามเขาเรียกว่าตารางงานของคณะขวัญใจได้
ค่ะ
นะโอเคอ่ะฝากชาวแก๊ง The Ghoster เข้าไปติดตามรับชมเข้าไปให้กำลังใจคณะขวัญใจกันด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออขอบคุณคุณโยมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังการเดินทางไปไหนปลอดภัยขอให้ ไม่เจอเรื่องผีกันแล้วกันอ่ะผมอวยพรอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
หรือถ้าอยากจะเจอแล้วมาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันก็แล้วแต่
ถ้ามีประสบการณ์ครั้งหน้าก็อาจจะติดต่อมาเล่าเป็นเอ่อเรื่องเล่าให้เพื่อนๆฟังเองค่ะ
ได้เลยคุณโยสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมา
ได้ค่ะถ้าวันนี้ติดขัดยังไงขออภัยคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือเล่าเล่าดีแต่คุณโยอาจจะอ่าติดหัวเราะไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเข้าใจได้
กบเกลื่อน
ตื่นเต้น
ใช่ค่ะ
เอ อนะครับโอเคสมมุติว่าครั้งหน้าสมาชิกในวงคนอื่นมีเรื่องอะไรมาเล่าฝากคุณโยมาเล่าก็ได้หรือเขาจะมาเล่าเองก็ได้
ได้ค่ะเดี๋ยวแจ้งให้ค่ะ
นะ โอเคขอบคุณมากๆคุณโยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว